สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อัปเดตหมูอ้วนเช้านี้นะครับ ตื่นแล้ว ผู้ป่วยครับ ฮอทดอกครึ่งถ้วยหมดแล้วครับ ยังมองอีกครับ ยังมองส่วนที่เหลืออีกครับ เดี๋ยวลุงเดียก็กินฮอทดอกเสร็จก็สัก10 นาที ป้อนยาครับ ดูครับมอง ดูครับ นี่มองก่อนลุงเดียแบบว่าทำไมช้าจัง น้องไม่ไหวแล้ว ดูครับมอง มองไปไม่พอใจนะครับ น้องหิว ไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหมครับ คนมันหิว ดูมองด้วยสายตาดูครับ ออกไปกินข้างนอกไม่ได้ครับ เพราะมันมีไอ้เป็กกี้ มีไม้จ้องรามตัวถึงเขาห่วงของกิน ตั้งไก่ ไก่ด้วยหลายตัว เขาห่วง ไม่ได้กินดีกับข้างนอก นะครับ เดี๋ยวลุงเดียให้เขากินนั่นแหละ แต่ว่าคอยสัก10 นาที ก็มีนมแพะนะครับ ปาดเส้นนะก็กินเล่นแล้วก็มีอาหารของเขา ตอนนี้ลุงเดียต้องอยู่กับหมูอ้วนสองคนนะครับ FC ว่าทำไมลุงเดียถึงไม่ถ่ายอย่างอื่นบ้าง ลุงเดียไม่ได้ไปไหนครับ ต้องเฝ้าดุกดิก ไม่ได้ออกไปบ้านน้องครับ ก็เลยต้องถ่ายแต่ดุกดิกนี่แหละครับ อัปเดตอาการให้ FC ดูเรื่อยๆ ถ้า FC คนไหนอยากดูอย่างอื่นบ้างก็ให้ไป ยังมีอีกหลายทีมนะครับ หลังบ้าน หน้าบ้าน ไม่มีลมแล้วครับอากาศ เย็นแต่ไม่มีลม น้องก็ดีขึ้นครับ น้ำมูกก็ไม่มีแล้วครับลดลงแล้ว นอนหายใจปกติครับกลน แกล้งกับแม่ก็เลยครับ เมื่อคืน เห็นไหมครับ นี่ก็ไม่พอใจลุงเดียแล้วครับ ก็ยังหิวอยู่ แต่ลุงเดียให้กินหมากไม่ได้เดี๋ยวพอเขาอิ่มทั้งเขาไม่กินยา เพราะมันเป็นยาเม็ดนะครับ ถ้าเขาอิ่มทั้งเขาไม่กินเนี่ย ดุกดิก ดุกดิก เห็นไหมครับงอนแล้ว งอนแล้ว งอนลุงเดียแล้วครับเรียกก็ไม่อันแล้ว อีก5 นาทีนะดุกดิกนะ เดี๋ยวก็กินต่อกินยาเสร็จเดี๋ยวให้กินปลาเส้น เนาะ ดุกดิก ดุกดิก เรียบร้อยครับ งอนลุงเดียเลย เรียกกำไม่มองแล้ว ไม่ลุกแล้ว ดุกดิก เห็นไหมครับ ดูมันครับ ดุกดิก ดุกดิก ดู ดูครับ เดี๋ยวให้กินนะ เดี๋ยวให้กินนะ อย่างงอนนะดุกดิกเนาะ ดุกดิก ดุกดิก โอ้ครับดูครับ FC งอนแล้ว ไม่สนลุงเดียเลยเรียกไปก็ไม่สนเลย พอดีลุงเดียเอาขนมกับปลาเส้น มาตั้งรอก็ ตึงไม่ให้เขากิน ก็เลยงอน เดี๋ยวไม่กินนะแต่ต้องกินยาก่อนเนาะ ดุกดิก ดุกดิก ดูกับ FC ปกติเรียกคำเดียวครับ อันนี้อัปเดตอาการตอนเช้าของวันนี้นะครับให้ FC ดูนะครับว่าผู้ป่วยอาการเป็นแบบไหน พิจารณากันเอาเองครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ลุงเดียให้ ป้อนยาเขานิดนะ ไม่งั้นงอนเดี๋ยวไม่กินยาอีกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ